โอ้ รถอ้อยกำลังแล่นค่ะ พู้นกำลังแล่นไปค่ะ อู้ รถพ่วงเด้อค่ะนั่น สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เขามาชมมาติดตามไร่ธนพรก็ขอบก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาส่งอ้อยโรงงานค่ะ ภาพบรรยากาศตอนที่สองเนาะค่ะเนาะนี่ ข้างเทิงนะคะนี่ บรรยากาศข้างนอกโรงงานนะคะ ภาพข้างเทิงค่ะ ขึ้นเทิงรถอ้อยถ่ายให้เบิ่งนี่แหละค่ะ โอ้ พู้นน่ะค่ะ รถอ้อยหลายเดะค่ะนี่ เนี่ยเบิ่งรถอ้อยกำลังแล่นมาค่ะ พู้น นี่ล่ะค่ะ พากันมาแต่มื้อวานยามแลงค่ะ บ่ทันได้ได้ลงค่ะ ก็สิได้ลงมื้อแลงอีกมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งพู้นแหละค่ะ จั่งสิได้ลงค่ะ แต่ละเที่ยวแต่ละรอบค่ะ นี่ โอ้ นี่แหละค่ะ โอ้ โอ้ สงสัยอันนี้เพิ่นได้คิวลงแล้วค่ะนี่ เพิ่นสิขี่ไปลง เข้าไปข้างในเด้อค่ะนี่ โอ้ อันนี้รุ่นคุณปู่ค่ะ คลาสสิกขนาดเลยค่ะ รุ่นคุณปู่ อ๋อ อาจสิมืดแหน่เนาะค่ะเนาะ มันสะท้อนแสงค่ะ พู้น ขี่ไปพู้นล่ะค่ะ นำก้นกันไป สิไปต่อคิวเข้าไปข้างในโรงงานค่ะ ไปขึ้นรางหีบค่ะ โอ้ หลายแท้อะเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นก็พากันมารอจั่งซี้ล่ะค่ะ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินกันติ กว่าจะได้ลงค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ โอ้ รถอ้อยจอดหลายคักเนาะค่ะเนาะ พู้นไกลๆพู้นค่ะ ยาวอย่างยาวเลยค่ะ อู้ ว่าแม่นรถหลายคันเป็นร้อยร้อยคันพู้นยาวไปไกลไกลพู้นอีกค่ะ หลายร้อยคันเด้อค่ะนี่จอดอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ คันไหนเพิ่นฮอดคิวแล้วเขาปล่อยให้ออกไปเพิ่นก็ไปแล้วค่ะนี่ ขับออกไปเข้าไปข้างในค่ะ อันนั้นคงสิเป็นหกล้อค่ะ อีซูซุหกล้อค่ะ คาดว่าน่าจะได้ประมาณ คันที่ขี่อยู่นั่นน่าจะได้อยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดตันค่ะ สิบเอ็ดตันลงค่ะ นั่นล่ะค่ะ กำลังขี่มา สำหรับรถคันนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ไร่ธนพรขึ้นอยู่นี่ค่ะ นี่ก็ ก็สิได้ประมาณสิบตันลงค่ะนี่ คันนี้ค่ะ อ้อยคันนี้ ถ้าเป็นสิบล้อนี่ก็สิได้ โอ้ ได้สิบเจ็ดสิบแปดตันพู้นแหล้วค่ะ สิบล้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นรถพ่วงก็ อู้ ยี่สิบ สี่สิบตันพู้นล่ะหวาค่ะ รถพ่วง สามสิบกว่าตันค่ะ นี่ค่ะ นี่หกล้อค่ะ อันนี้สิบตันลงค่ะนี่ รถคันนี้ เลียนไปอยู่นี่ นี่ค่ะ แล่นนำก้นกันเป็นแถวมาแล้วค่ะ นี่ล่ะ คนไหนเพิ่นฮอดคิวเพิ่น อู้ สั่วทางพู้นสิหมด สั่วสิปล่อยทางพู้นหมด สั่วสิมาฮอดทางข้อยทางนี้ก็โดนเติบเด้อค่ะนี่ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งพู้นแหละนี่ บ่แม่นมื้อแลงพู้นติจั่งสิได้ลงค่ะนี่ สั่วเพิ่นสิปล่อยทางพู้นแล้ว พู้นพู้น แล้วสิมาฮอดรถของไร่ธนพรอยู่นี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 ่ อู้ โดนอีกยาวไกลค่ะ มื้อแลงจั่งสิได้ลงค่ะ นี่ค่ะ อู้ คันนี้ใส่สูงแรงเนาะค่ะเนาะ สิบล้อเด้อค่ะนี่ สิบแปดตันได้เด้อค่ะนี่ ฮอดอยู่นะนี่เนาะ นี่ล่ะค่ะ น่าสิได้สิบแปดตันขึ้นค่ะ คันนี้ คันออกก่อนนี่ เพราะเป็นสิบล้อ ใส่ได้หลายอยู่ค่ะนี่ สิบเจ็ดสิบแปดตัน พู้นค่ะ ทยอยทยอยแล่นนำก้นกันมาแล้วค่ะ ทยอยกันเข้าโรงงานแล้วค่ะ เข้าไปรางหีบข้างในค่ะ ผู้ทันได้ได้คิวก็จอดรอต่อไปแล้วค่ะ โอ้ สิบกว่าตันขึ้นทุกคันเลยค่ะนี่ มีแต่สิบล้อ นี่ค่ะ โอ้เริ่มทยอยเข้าไปแล้วค่ะ เริ่มทยอยกันทีละคันทีละคันเข้าไปแล้วค่ะ โอ้คันนั้น อีซูซุสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นคือสิ ประมาณ สิบตันลงแล้วค่ะนั่น ฮอดสิบตันบ่ถ้าบ่แปดตันเก้าตันแล้วค่ะ นี่ค่ะเริ่มทยอยกันแล้วค่ะ ทยอยเข้ารางในกันแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะอู้ ขี่นำก้นเรียงกันเข้าไปหลายๆแล้วค่ะนั่น ทยอยเข้าแล้วค่ะทยอยเข้าแล้ว นี่แหละค่ะบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ เอาอ้อยมาส่งโรงงานเป็นจั่งใดอู้คันนี้ใส่หลายเนาะค่ะเนาะสิบล้ออู้ ยี่สิบ แท้ๆเลยนี่ค่ะคันนี้ยี่สิบตันแท้ๆเลย อู้ นี่ รุ่นคุณปู่ก็มีค่ะนี่ อู้รุ่นคุณปู่ก็ใส่หลายคือกันค่ะ อู้ สิบกว่าตันขึ้นแล้วค่ะนี่ อู้รุ่นคุณปู่เรียงกันมาเลยค่ะ โอ้ มีแต่รุ่นคุณปู่เลยค่ะนี่ช่วงนี้ โอ้ทยอยกันไปแล้วค่ะนี่ รุ่นคุณปู่นี่หลายนะคะรถส่วนมากเนาะค่ะเนาะตามที่สังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตามที่มาเอาอ้อยมาลงโรงงานสังเกตเบิ่งรถนี่ส่วนมากรุ่นรุ่นคุณปู่นี่หลายค่ะนี่รุ่นนี้ค่ะนี่ นี่ลักษณะของรุ่นคุณปู่นี่คลาสสิกนี่ค่ะอู้หลายหลายเด้อค่ะส่วนมากสิบ่ค่อยมีรถใหม่แล่นเด้อค่ะ ส่วนมากสิมีแต่รุ่นคุณปู่แล่นอ้อยค่ะ นี่ค่ะไปแล้วค่ะ ทยอยกันไปแล้วพู้น พู้นค่ะ ขี่ไปแล้วเข้าโรงงานแล้วค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับบางคนเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่เคยเห็น เขามาส่งอ้อยโรงงานเป็นจั่งใดภาพบรรยากาศไร่ธนพรก็เลยมีโอกาสลงให้เบิ่งแล้วค่ะ โอ้มาเห็นเที่ยแรกก็ เป็นตาย้านคือกันเนาะค่ะเนาะ เป็นตาย้านหม้องไหนว่าติเป็นตาย้านตอนอ้อยมันลงหีบเนาะค่ะเนาะยกรถเราบักอย่างสูงเลยเดะค่ะนี่ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะจากคลิปที่แล้วลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะการหีบอ้อยในรางหีบเป็นตาย้านคือหยังนี่ค่ะยกรถบักอย่างสูงเลยค่ะ โอ้ได้ถ่ายบรรยากาศ ข้างเทิงข้างเทิงก็เสียวคือกันค่ะนี่ ภาพรวมเนาะค่ะเนาะบรรยากาศข้างนอกภาพรวมให้เบิ่งค่ะ รถจอดว่าแม่นโอ้หลายร้อยคันดอกค่ะนี่ยาวไปพู้นบ่ทันได้สุดเด้อค่ะนี่ โอ้ บางคันเพิ่นได้คิวเพิ่นก็ไปแล้วค่ะ นำก้นกันไปแล้ว จั่งซี้แหล้วค่ะนี่ มารอกันจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ กว่าจะได้คิวลง นอนหลับแล้วนอนหลับอีก ตื่นเช้ามาก็มาหาแนวกินค่ะ รอลงค่ะ นี่มาแล้วค่ะ เอามาเบิ่งรถเข้าโรงงานค่ะนี่ นี่ มันได้คิวแล้วมันก็ไป อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อ่า สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ติดตามได้เนาะค่ะเนาะ รถไถค่ะ บาง บางคนก็บ่ทันได้รู้เนาะค่ะเนาะว่าช่องไร่ธนพรเนี่ยเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง ช่องไร่ธนพรน่ะลงคลิปเกี่ยวกับรถ รถไถค่ะ รถไถ New Holland รถไถ John Deere เนาะค่ะเนาะ กับรถหกล้อเนาะค่ะเนาะ กับรถส่งอ้อยกับรถเกี่ยวข้าวประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าไร่ธนพรเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันค่ะ มีรถเจ้าของใช้งานก็ถ่ายรถเจ้าของนี่ค่ะลงคลิปให้เบิ่งค่ะ ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อ ต่อท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มักรถ รถ รถเนาะค่ะเนาะ สิเป็นรถไถจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อาจสิหารถอยู่ตัดสินใจบ่ถูกว่า อ่า สิ สิซื้อรถจั่งซี้แหมค่ะ John Deere New Holland จั่งซี้ โอ๊ย อยากได้นี่ เลือกบ่ทันได้ถูกเนาะค่ะเนาะว่ารุ่นไหนดี ก็ติดตามช่องไร่ธนพรได้ค่ะ เบิ่งได้ค่ะ ศึกษาเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ เป็นประโยชน์ต่อคนเบิ่งแน่นอนล่ะค่ะ เกี่ยวกับรถเนาะค่ะเนาะ อู้ รถคันนี้แรงแท้นี่ สิบล้อ อู้ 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 เยิบเยิบเลย โอ้ เพิ่นคือสิฟ้าวเนาะค่ะเนาะเนี่ยได้คิวแล้วบ่ต้องฟ้าวดอกได้ลงอยู่ดอกค่ะพู้น โอ้ แรงแรงค่ะนี่รถคันนี้ อันนี้อ้อยไฟเนาะค่ะเนาะนั่น รถคันนั้นเป็นอ้อยไฟเด้อค่ะนั่น อ๋อ มันเป็นคิวอ้อยไฟเด้อค่ะทางนั้น ทางพู้นจะเป็นอ้อยไฟค่ะ คิวอ้อยไฟฝั่งทางพู้น อ่า ขอบ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะ ข้อยสิลงแล้วเด้บัดนี้ค่ะข้อยสิลงแล้ว ขึ้นมาข้างเทิงเสียวแล้วก็สิลงข้างล่างแล้วค่ะบัดตานี้ อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อจ้า อ่ะ อ้อย นี่ค่ะ ให้เบิ่งชัดๆค่ะ ขึ้นคันนี้แหละค่ะ บ่มีโดรนถ่ายดอกค่ะ ขึ้นรถอ้อยนี่แหละค่ะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ขึ้นข้างเทิงเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวๆๆถ่ายรถให้เบิ่งอีกก่อนรุ่นคุณปู่ค่ะ เอารุ่นคุณปู่ก่อน พู้นๆ ไปแล้วค่ะ อ่า ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อจ้า